ไกล ไกลแสนไกล เกินตา เพียงสายลมผ่านขอบฟ้าจะเปลี่ยนสี ไป จากหยดน้ำ เป็นฝนพรำโปรยปราย คือฤดูกาล โลกนี้ยังคงหมุนไป ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน และบางทีเราอาจเรียนรู้คุณค่าไอแดน เมื่อฝนมา จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเลือนไปกอดไว้ทุกความมองมน
โลแหลกนะ อ๋อ
ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม
อืมกดยกข้าวไม่ติด
ยังมืดมิด แต่คงไม่นานที่ความรักจะกลับหวนมา อีกครั้งหนึ่ง โอ้ถึงแม้ว่าท้องฟ้าคำนี้ไม่มีหมู่ดาว
ฟีฟ่าแข่งไก่ตาเปล่าตาเก่งอะ
ระบายประกายความฝันของเราบนฟ้าให้เป็นแส
ไอ้บอล
<laughs> แล้ว
งพราว
อะไร อะไร
ฟีฟ่าแข่งไก่ตาเปล่า
จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ
มาดิ
แม้
ตาเอาดิตา
ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบ
ใส่โทรศัพท์อยู่
จัด
ผ่าน
เอามันอยู่ในท้องไหม
มันคือชีวิตของเรา
จัดให้เด็กมันกลัวดิ
แม้ทั้งหัวใจมันยังคง ทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้ง
มึงขี้โกงกูไอ้บอลมึงมูลค่าทีมมึงเยอะ
ความมอง
ไม่เกี่ยวหรอก กูเตะละ
ตัวเก่งๆมึงเยอะมึงเติม
กูเติม50 บาทสัตว์
มึงก็เติมล่ะ
กูเติมแค่ตอนช่วงโปรโมชั่นมันมาเฉย
เออ
ยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุข
แน่จริงมึงใช้ตัวที่ แตกมันเท่าๆกับกูเลย
ของเรา
ที่ ตังค์มันมีจำกัด
ใจมันยังคงทรมาน
มึงก็บวกให้มันแตก
ได้ได้ เดี๋ยวรออีก 2 วัน
แตกไม่ใช่ไหม
ลบทีมละ
เอาถึง เออดี
ลบทีมอีกข้างมันมีสองข้างใช่ป่ะ ทีมมันมีสองผู้จัดการทีมใช่ป่ะ เอออันแรกอีกอันหนึ่งกูลบทิ้งไปละรออีกวัน วิ่งดี
แต่มันใช้เงินเดิมนี่หว่า
เออใช้เงินรวมกัน
เกลียดเลยอ่ะใช้เงินรวมกันอ่ะ แบบมันจนเลยอ่ะใช้เงินรวมกัน เฮ้ย ถ้าทำ quest ได้นี่เว้ยวอนเดฟลิน
ร่างอะไรวะ
ไกลแสนไกล
ร่าง ร่างดวงเป็น
เกินตา
สี แบบคล้ายๆแบบม่วงๆเงินเงินอะ
เพียงสายลมผ่าน
อืมมึงไม่ได้แล้ว
ขอบฟ้าจะเปลี่ยนส
เปล่าเฮียีกูดูอะมันเขียนมันบอกอยู่ว่าทำ
ไป
quest ได้อะไรมั่ง
จากหยดน้ำเป็นฝนพรำ
ทำ quest ถุงนึงได้อะไรมั่ง ถุงแรกได้เงินถุงสองได้โก
โปรยปลาย คือฤด
ไอ้มอนไปไหนวะมอนไม่ไดู on เหรอตั้งแต่เช้าอะ
กาล โลกนี้ยังคงหมุนไป
เปล่า กูเพิ่งมาเล่นเนี่ย พอมึงทักมากูเปิดคอมมาดีอะ
ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความ
เมื่อเช้ากู
ก็ไม่ฟาว
ผันเปลี่ยน
เมื่อเช้ากูไปบ้านมอนมา
และบางทีเราอาจเรียน
ทำไม เรียนเปล่า
มันยืมตังค์พี่กูเรียนที่อะไร
รู้คุณค่า
วันนี้
มัน
ไอ
วันอาทิตย์นี่
เล่นเกม
แดด
มันนั่งเล่นวอลซีอยู่อะ
เมื่อฝนมา
ว่าไม่ออนเลยได้อะไรแหละ
โอ้
เออ
จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อน
ไอ้ตาส่งลิงก์มาแล้ว
เรื่องอะไร
อันนี้ไงสตรีม
เอาเรื่องว่ะ สวัสดีครับวันนี้ผมแล้วกับตาต้าชาแนลนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม WarZ กันนะครับ
ลองดูสักหน่อย
<laughs> ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องกล่าวถึงสปอนเซอร์หลักของผมนะครับ
ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิต
ไม่ใช่ แน่ชาวโลกสวัสดีแน่
จะรู้สวัสดี <laughs> ว่าลงคลิปอ่ะ
ไอ้ต้ามันกระตุกว่ะ มีนักบอลที่อะไรเนี่ยรูปนักบอลไหมเนี่ยอะ
แต่คงไม่นานที่ความรักจะกลับหวนมา อีกครั้งหนึ่ง
Subscribe เลยดีกว่า
ท้องฟ้าคำนี้ไม่มี
เอออย่าไม่ได้ตังค์ไม่เอาอย่าไม่ได้ตังค์
เอาได้ตังค์เหรอ
ประกายความฝันของเรา
มันต้องไปต่อต้องทำสัญญากับ YouTube อ่ะจะได้ตังค์
และ
ต้องเสียตังค์
รับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก่อนไว้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม จะยิ้มรับ